สวัสดีครับ ไปกับเจ็มวันนี้นะครับวันเราอยู่กันที่หนึ่งในเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ที่สุดของมาเลเซียนะครับนั่นคือมะละกานั่นเอง เรา มีเหตุผลเดียวนะครับที่มามะละกาในวันนี้ คือเราไม่ได้มาทุกคนพามาเที่ยวนะ คือปกติไปกับเจ็มจะพามาเที่ยวใช่ปะแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่นะครับ ไปกับเจ็มวันนี้เราจะพาทุกคน มาขอพร สายมูสายมูใครชอบสายมูต้องดูเนี่ยจะทุกคนมาขอพรนะครับกับจู้เซิงเหนียงเนียงครับผม ไปกันเลย 苏中。
OK，谢谢。
啊，谢谢。เอาละครับ เราก็ได้ทำการ เจี้ยหยวน คือวันนี้เรามาขอเจี้ยหยวนใช่ไหมก็คือมาขอพรนะครับ ในการเจี้ยหยวนนะหลังจากก็คือขั้นตอนทั้งหมดก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยใช่ไหมก็คือว่าเราก็จะมาบอกกับ คุณพี่ที่เขาดูแลใช่ไหมครับก็จะบอกวันเดือนปีเกิด แล้วก็พวกวันเวลาเกิดอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะเขียนลงไปบนกระดาษแล้วก็ให้เราไหว้พระตามจุดต่างๆนะครับแล้วเขาก็จะให้เราไปขอพรกับเจ้าแม่พอเราขอพรกับเจ้าเซิงเหนียงเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะให้เราเอากระดาษมาเผาเนาะแล้วก็เราจะได้เป็นดอกไม้นะครับ1ถุงแล้วก็ลูกอม ก็จะได้ลูกอมมาด้วย ซึ่งดอกไม้เนี่ยเราจะต้องเอาไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็ลูกอมเนี่ยเอาไปทานแล้วก็ให้คนอื่นทานโอ้เสีย好谢谢谢谢谢谢ครับแล้วก็นี่อีใจดีเขาใจดีมากเขาให้อังกูมาด้วยขนมอังกูขนมเต่าแดง นะครับเราไปอีกทางหนึ่งโอเคซึ่งนี่คือเป้าหมายในการขับรถมาจากกัวลาลัมเปอร์ทั้งสิ้น2 ชั่วโมงคือเพื่อมาสิ่งนี้โดยเฉพาะ <laughs> นะครับซึ่งเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะเอาไปดูเนาะได้ผลไม่ได้ผล ไว้มารีวิวอีกทีแล้วกัน ว่าอันนี้ก็คือมีรุ่นพี่นะครับที่เคารพรัก ของเจมเนี่ยแนะนำมาว่า ถ้าอยากมาขอพรเจี้ยหยวนเนี่ยก็ให้ลองมาขอกับเจ้าเซิงเหนียงเนียงนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเจมมามะละกาหลายรอบมากแล้วนะแต่ว่าไม่เคยที่จะเข้ามาขอเจี้ยหยวนที่นี่เลยซึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งคือตัวศาลเจ้าแม่เขาก็อยู่ที่ถนน Jonker Street ครับเป็นถนนคนเดินที่ดังที่สุดในมะละกาแล้วแหละคือถ้าใครมามะละกาก็ต้องมาที่ Jonker Street นะครับแล้วใครเนี่ยก็คือมันจะเป็น feel แบบ feel old town อ่ะ feel เมืองเก่านะครับถ้าสมมติว่า ใคร เคยไปภูเก็ตก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนกับภูเก็ตมากเลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เดินอยู่ใน Jonker Street ด้วยเพราะว่า ได้เจี้ยหยวนมาแล้วแล้วก็มารับทานมา หิวแล้วถึงเวลาหิวข้าวแล้วนะครับบ่ายโมงกว่าแล้วเราจะมาหาอะไรทานกันด้วย ไหนๆวันนี้ก็เป็นไปกับเจมแล้วเนาะเราก็จะพามานะครับ โดยที่เราบอกแล้วว่าภารกิจหลักของเราอะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ <laughs> ตอนนี้เราไปหาอะไรทานกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึงหนึ่งในคาเฟ่ สุดแสน เป็นหนึ่งในคาเฟ่ขึ้นชื่อนะครับคนเยอะมากช่วยด้วยโอเค มืดมากก็มืดมาก มืดมาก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 โอเค It's okay can queue โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะครับชื่อว่า Daily Fix นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในคาเฟ่เนี่ยขายอะไรแล้วก็อร่อยไหม ซึ่งข้างหน้าคาเฟ่อะ <laughs> ข้างหน้าคาเฟ่นะครับก็จะเป็นขายของเหมือนของที่ระลึกอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ รอคิวเข้าไปข้างใน ให้ดูคิว อันนี้คิวเข้าไปข้างในร้าน โอเคครับ อย่าโอเคครับเราได้เดินออกมาจากร้านเมื่อกี้แล้วเพราะว่า คิวยาวมากเรารอไม่ไหวตอนนี้หิวมากเราจะไปร้านอื่นนะครับ <laughs> นั้นก็ไม่สามารถบอกได้แล้วว่ามันอร่อยหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอื่นไปร้านไหนนะครับนี่ร้อนมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะขอกางร่มหน่อย แดดแรงมากเพราะตอนนี้คือเวลาบ่ายโมงนะครับ คุณพระ มะละกาจริงๆเมืองมันก็น่ารักนะ เมืองมันสวยแล้วก็มีลักษณะแบบมันมีความคล้ายปีนัง แต่ว่ามันก็จะมีแบบกลิ่นอายคนละแบบ ให้สัมผัสอยู่นะครับแล้วถ้าใครชอบก็มาได้แล้วก็ไม่ได้ไกลจากกัวลาลัมเปอร์มากด้วย แนะนำว่าแบบถ้ามาถึงแล้วถ้าใครจะวางแผนมาเที่ยวก็ถ้าลงจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์แล้วก็ให้นั่งบัสมาที่มะละกาก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยนั่งกลับไปเที่ยวที่กัวลาอย่างเงี้ยมันจะแบบสะดวกกว่า เพราะถ้าต้องบินมาที่มะละกาเลยเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้มี flight มา แต่ว่าจากเมืองไทยถ้าเกิดใครจะบินตรงมามะละกาเลยก็คิดว่าน่าจะยังมี flight แหละลองเช็คดูนะครับ <laughs> I don't know why he drive on up ขับรถบนฟุตบาทนะครับ ไม่ได้มีแค่เมืองไทยนะฮะ ที่นี่ก็มีนะครับ ปีนขึ้นมาบนฟุตบาทกันเลยเนี่ยคันข้างหลังเนี่ย <laughs> ถ้ามามะละกามีอะไรที่ต้องทานบ้าง ถ้าถามเจมนะ เจมไม่รู้ <laughs> ทุกครั้งที่มาก็อยากกินอะไรก็ทานอันนั้นนะ <laughs> แนะนำไม่ได้ ดังนั้นถ้าใครมามะละกาก็ลองเปิดดูนะครับว่า ชอบทานแนวไหนอยากทานอะไรนะครับ ก็คาเฟ่ที่นี่ก็เยอะมากเหมือนกัน เป็นเมืองคาเฟ่เหมือนกันนะครับ อ๋อแต่ว่าขนมเหมือนจริงๆที่ไหนก็ทานได้แหละ แต่ว่าขนมที่แบบมามาเลอะไรเงี้ยก็ต้องอาจจะเป็นพวกเชนโดอะไรเงี้ยมันคล้ายๆลอดช่องบ้านเราอ่ะ ก็ไปลองชิมดูนะครับแล้วก็ peach gum peach gum peach gum ก็อร่อย อ่ะแล้วก็ครั้งที่แล้วเจมามะละกากับคุณแม่นะครับ ก็ มันมีบริการเช่าชุดย่าหยาถ่ายรูปด้วย ก็จริงๆแล้วที่มะละกามันก็จะมีโซนตึกแดงอะไรเงี้ย แล้วก็โซนถนนที่แบบติดกับถนนจองเกอร์ ก็คือถ่ายรูปสวยมาก ใครชอบถ่ายรูปนะครับ ก็ลองดูเนี่ยเดี๋ยวเราแนบรูปคุณแม่ตอนที่มาถ่ายที่มะละกาขึ้นไปให้ดูนะตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยมุมนี้เลย <laughs> นะครับว่าสวยใครมาก็ลองดูมันไม่แพงด้วย ประมาณแบบ ค่าเช่าชุดอย่างเดียวประมาณ50-60 ริงก็ประมาณสัก 400-500 บาทนะครับสำหรับ 3-4 ชั่วโมงก็ถือว่าคุ้มนะ โอเคเราได้คาเฟ่ใหม่แล้ว เรามาดูกันว่ามีโต๊ะหรือเปล่า นะครับนี่คือคาเฟ่ใหม่ที่เราจะเข้าไป โอ้ยมืดมากมืดมาก โชคดีมากเหมือนว่าจะมีโต๊ะเหมือนว่าเราจะสามารถเข้ามาได้เลย ได้เลย โอเคครับเราก็ได้สั่งมาแล้วนะครับโดยที่เราสั่งเมนูเนี่ยก็มี aglio นะครับ smoked duck เราก็สั่งเป็น signature drink มา2อย่างนะครับก็คือเป็นชาเขียวกูล่ากับ กูล่ามะละกาลาเต้นะครับก็คือเป็นลาเต้นั่นแหละลาเต้กับชาเขียวแต่ว่าชาเขียวเขาใช้ของเนโกเนโก ถ้าใครเคยมามาเลเซียนะครับจะรู้ว่าชาเขียวของเนโกเนโกเนี่ยดังมากเขาใช้ของเนโกเนโกนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันอร่อยเหมือนที่เราไปกินที่เนโกเนโกหรือเปล่า แล้วก็ พาสต้าก็สั่งมา2อย่างนะครับเป็น สั่งอะไรมานะอ๋อ chorizo กับ smoked duck นะครับอ๋อแล้วก็สั่งเฟรนช์ฟรายมาด้วยเดี๋ยวรออาหารมากันครับ โอเคครับในระหว่างที่เรารออาหารเราจะพูดถึงขนมอังกู ขนมอังกูชิ้นนี้ที่เราได้มานะครับ ก็คือ thank you พอดีเลยระหว่างที่เราก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นชาเขียวเนโกะเนโกะ แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นลาเต้ที่เราสั่งมา2แก้วเนาะโอเคเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าอันไหนอร่อยบ้าง ซึ่งชาเขียวเนโกะเนโกะเขานี่ระหว่างที่ ขอชิมก่อนนะ โดนคั่นรายการ ใช้ได้แต่ว่ากลิ่น เรียกอะไรกลิ่นน้ำตาลมะพร้าวค่อนข้างจะแบบ ตีขึ้นมาแทนที่กลิ่นชาเขียว แต่ว่าสักแป๊บหนึ่งก็จะได้กลิ่นชาเขียว ใช้ได้ครับโอเคเรากลับมาเข้าเรื่องเรามาต่อกันที่ขนมอังกูนะครับ ขนมอังกูเนี่ยอันนี้เราได้มาตอนที่เมื่อกี้เราไปเจี้ยหยวนใช่ไหมเราไปขอยืมโชคลาภจากเทพเจ้ามาใช่ไหมครับ ซึ่งขนมอังกูเนี่ย ภาษาจีนกลางเราเรียกว่าหงกุยเกาเนาะมันคือหมายถึงว่ามันเหมือนกระดองเต่าอ่ะคือรูปร่างมันจะคล้ายๆกับกระดองเต่านะครับถ้าใครเป็นคนภาคใต้หรือว่าคนจีนที่แบบไหว้เจ้าอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าขนมชนิดนี้คืออะไรนะครับ ซึ่งอังกูอ่ะมันสื่อความหมายถึงอายุยืน มั่นคงอายุยืนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งโอเคนะ เขาก็ คุณน้าที่เขาดูแลศาลเขาให้มานะเป็นการเจี้ยหยวนก็ต้องกินสักหน่อย อังกูไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ รสชาติเหมือนกันหมด ใครเป็นคนภูเก็ตได้กินแน่นอนขนมอังกูเนี่ยมันมีเทศกาล ที่จะไหว้อังที่เขาใช้ไหว้อังกูเลยขนมเต่าแดงเนี่ยโดยเฉพาะเลย แต่ได้รายละเอียดเกี่ยวกับอังกูลึกๆนะครับ แล้วถ้าถึงเวลา จะไปตามหาผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้ฟังรู้จักอีกคนนึง แต่ต้องไปจีบก่อนต้องไปจีบให้เขามาตอบในรายการก่อน เดี๋ยวไปหาก่อน โอเคครับระหว่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวรออาหารมา โอเคครับเราก็ทานเสร็จแล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้คนในร้านเยอะมากก็ไม่อยากรบกวนคนอื่นเนาะก็เลย ทานแบบไม่ได้อัด <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ก็อินเสิร์ตรูปขึ้นมาแล้วเนาะอร่อยนะครับแต่ว่า ราคาก็แรงนิดนึงก็ประมาณสักมื้อนี้สั่งไปทั้งหมด2อย่างที่เป็น main course ใช่ไหมแล้วก็มี fries เฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำ2แก้วนะครับก็ประมาณ800-900 บาทประมาณนั้น ถือว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ารสชาติอาหารอาจจะออกเค็มไปหน่อย <laughs> ก็ใคร มาแถวนี้แล้วก็ร้านอื่นเต็มก็ลองมาร้านนี้ได้นะครับชื่อว่า Stolen Cup ครับเราใส่หมุดไว้ที่ข้างใต้นะครับ แล้วก็มะละกาวันนี้ก็คงมาเท่านี้แหละเพราะว่าบอกแล้วว่าวันนี้มาเพื่อที่จะมาเจี้ยหยวนนะครับมาขอพร นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับ Gem Studio ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปกับเจ็มจะพาไปไหนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย